ศิลปินคนต่อไปครับสองคนเลยครับเขาจะร้องแก้กัน พี่น้องครับปรบมือให้กับคุณสัญญาพรนารายณ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะฮะผมสัญญาพรนารายณ์ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง มาร่วมอวยพรอายุวัฒนามงคลของพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ประทับใจความสวยงาม มีความสง่างามมากนะครับ โดยเฉพาะเห็นนางรำนี้โอ้โห รุ่นนี้รุ่นเดียวกับผมทั้งหมดเลยอ่ะ ห้ามรุ่นโกงอายุนะเจ้า <laughs> อ่ะเราฟังเพลงกันดีกว่านะครับ มาฟังเพลงดังของสัญญาพรนารายณ์ครับ สัญญาเมื่อสายัณห์ครับ ขอบคุณมากครับ เอาลำเลยเต้นเลย จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัณห์ ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน ทำไรใกล้กัน จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า สัญญาเมื่อสายัณห์ครับ ต้นฉบับมาเองครับ อายุวัฒนามงคลครับ ลูกมีความสุขที่สุดครับวันนี้ จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรี มามั่นขวัญตา วิหกกลับคอยดังพี่ย้อนกลับนาโอ้น้องแก้วตา สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลองคอยทั้งคืน ต้นฉบับมาเองครับสัญญาพรนารายณ์บทเพลงนี้อาจารย์หมอธงชัยเล็กกำพลประพันธ์ให้ผมร้องไว้เป็นต้นฉบับนะครับ เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลักฟังรักให้สามชื่น เจ้าเป ไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืน ซื่อนกตรมจากไร ไปหาเงินตราชั่วชม วิมานที่ลงลืมสัญญาเมื่อสา ยัน สัญญาพรนารายณ์นะครับ สัญญาเมื่อสายัณห์ครับ สาธุสาธุครับ เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลักฟังรักให้สามชื่น เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืน ซื่อนกตรมจากไร ไปหาเงินตราชั่วชม วิมานที่ลงลืมสัญญาเมื่อสา ยัน